สวัสดีครับ เอฟ ซี นี่นะเด้อครับเด้องานเฮาน่ะ ทีมงานเฮากำลังเร่งไห้เลยครับผายิงหนูท้ายสามแปดอีกประมาณนาทีหนึ่งเด้อครับเด้อจังที่พร้อมส่งเด้อ เบิ่งครับสร้างเร่งงานหลาย เร่งงานหลายจนนอนเอเลียได้ครับ เบิ่งได้ครับผม แนว หมอนวดมานวดเอาหนึ่งครับเป็นบ่เนี่ย เร่งงานให้ เอฟ ซี หลายเลือดลงขาบนว่าขาบวมดอยยังบนน่ะ เอาเดี๋ยวมื้อนี้สร้างไส้วันศุกร์เด้อสิไปยิงหนู อ่ามื้ออื่น จังคอยว่ากันมื้อวันเสาร์ก็สิไปกาฬสินธุ์ไปหาพ่อวุฒิที่เอาละ ทีมงานเฮาก็ลุยย่างคักเลยครับร้อยเจ็ดสิบตัวเด้อครับเด้อ ผู้ใดซ่ากับบ่ทันเด้อครับเด้อผู้ใดอยากได้ก็สั่งจองเอา จัดให้ นี่แหละครับผม มา featuring กันมีพานกบพิจิตรมีพานเพิ่ม มีพานหนุ่มป่าซางมีพานเต่าต้วมเตี้ยมมีพ่อผู้ใหญ่บ้านและก็มีสางไส้ครับผมช่างชาย
ทางบ้านเขาดีกว่า
นั่นละ
เราเราอยากเราห่วง ปานนั้นเราอยู่น้ำจนสอดแจ้งเรายางอยู่ธรรมดา
เพิ่นมัน
ตัวใหญ่ลงเลย
บางทีนี่เขาก็
พอเราว่าเลิก
เนาะ เพิ่นจะได้ไปเพิ่นเนี่ย
เอาไงครับมัน
โอ้แม่นแม่นแม่นที่เจ้าย่างไปหาต้นไม้นะ
สิบกองครับ เอฟ ซี สิบพูดสิบพูด สิบพูดสิบกองอ่านี่กองหนึ่ง
มุงยืนบ่ดี
ก็ถือว่ามาพักผ่อนมาพิจารณากันนะครับได้ เอฟ ซี แต่ว่าติดไม้ติดมือไปครับสิบกองสิบพูด เอาไปฝากลูกฝากเมียได้เลย
แมนมาทางข้างมาทางหลัง
มาเราสิโน้มาทางหลังกันยอม
ตอกตอกมันบอกว่ามาเนี่ยมัน
มาหลังกันไป
สิบกอง สิบพูดครับ
เขาจะเห็นแล้วว่า
แบ่งกันให้คุณจากโลกมา เอาหวานดูหน่อยครับ ได้คนละกี่กิโล ถือว่ามาพักผ่อนมาเที่ยวเด้อ อันนี้ไปฝากลูกฝากเต้าฝากครอบครัวเรา สี่กิโลครึ่งครับ ประมาณสี่กิโลครึ่งเด้อ สิบคนครับ เอฟ ซี สี่กิโลครึ่งคูณสิบได้เท่าไหร่พันเพิ่ม
ห้ากิโล
สี่ห้ากิโลโอ้สุดยอดนะเนี่ย สี่สิบห้ากิโล คนละสี่กิโลครึ่ง ตีเป็นไงได้เท่าไหร่ถ้าเป็นตีเป็นหนู ราคาหนู
พันหนึ่งครับ
โอ้พันหนึ่งพันหนึ่งเออพันหนึ่งเลย เอฟ ซี เด้อตีเป็นราคาหนู
อันนั้นสิบกิโล
สี่
อ่าสี่กิโลครึ่งทั้งหมดมันมีสิบพูดสิบกอง
ครับมันก็พันหนึ่งอ่ะโลสองร้อย
เอาครับผม ฝากไว้ด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ครับ ผู้ใดสิมาเที่ยวปีใหม่เด้อ
ประมาณนั้น
ดีไป
เตรียมตัวเด้อครับสั่งผายิงหนูสั่งไส้ไว้เด้อ
เอาเลยครับ
อย่าต้องวางแผนไว้ประมาณ เจ็ดถึงสิบห้าวันนะครับ
ตอนที่แรก
ปืนผายิงหนูช่างชัย เดี๋ยวมันจะทำไม่ทัน
ต่อไปเตาก่อนวะต่อไป
เอาอีกรอบหนึ่งเด้อ
แก้วมือ
ไก่กล่องมี safe
เพราะมันข่อยเล่นไฟประจำเนี่ย
กด save
พอข่อยเบียร์ไปแล้ว
ลั่นไกพร้อมใช้งานหนึ่งลูก หนึ่งพันห้าร้อย บาท ไปเก็บปลายทาง บวกหนึ่งร้อยถ้าโอนตังก่อนบวกห้าสิบบาทถ้าสั่งลูกเพิ่มบวกหนึ่งร้อยบาทนะครับโอเคนะครับบวกเอา
กันหญ้าแล้ว
หายิงหนูสันตอกปีใหม่ต้องมีนะถ้าไม่มีเนี่ยแย่เลย
แม่นั่นเปิด
เมื่อคืนช่างไส้ไปออกไม้ครับทีมงานเด้อมา featuring กันเด้อ มีพานหนุ่มป่าซาง
สวัสดีครับผม
ครับผมนี่พานหนุ่มป่าซางเด้อ มีพานเพิ่มพิจิตรครับ
ครับ
ครับผม พานกบพิจิตรอยู่ไหนเนาะสวัสดีครับสอดแจ้งโคโลนะครับเด้อเบิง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 ครับเบิงเบิงเบิง นี่แหละครับผมหอกำหอดเบิงหัน
ต้องถอน
มาแม่มาแม่
เต่าต้วมเตรียมครับผม เจอกันนะครับผมพานตีครับ
ครับ
นะครับผมบอกเอก อันนี้ผู้ซอยด้วยครับเด้อผู้ซอยทีมงานพ่อผู้ใหญ่
ครับ
ทีมงานผู้ซอยครับผู้ซอยครับ
พ่อผู้ใหญ่ครับพ่อผู้ใหญ่ครับรายงานตัวทีมงานพ่อผู้ใหญ่ครับ ทีมงานพ่อผู้ใหญ่ครับเมื่อนี้มาเจอกันหมดเลย featuring กันหมดเลยเอามาดูผลงานมาดูผลงานแจ้งโคโลนะครับเด้อ เอฟ ซี แจ้งโคโล ไอ้นี้ทีมงานของสาย
พานนม
พานหนุ่มแล้วก็พานกบพิจิตรแล้วก็พานเพิ่มแล้วก็เต่าต้วมเตี้ยมโอเคโอเคโอเค
นี่ผู้
เอาอย่างนี้แล้วกันมีพานหนุ่มเอามายายก่อนดีกว่า พานหนุ่มพานกบพานเพิ่มพานพิจิตรอ่ะเอามายายเลยนับเลยนับเลยนับเลยอ่ะ เบิ่งนะครับเด้อตาสวรรค์บอย เอฟ ซี ปีใหม่เด้อผู้ใดสิมาเด้อหนูกำลังทอดเด้อบาดเนี่ย เขากำลังเกี่ยวเขา เอาปืนขยะมาเพียงหลานับเลยอ่านับเลยนับเลยขอให้มีหางเอาเลยนับเลย เอาขันเลยนับเลย เสียงดังๆเสียงดังพี่มัน
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ทั้งหมดต้องให้พี่
เสียงดังๆเสียงดัง
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ ห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้า เจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดสิบหก
สิบหกโอเค
พานนมเจ็ดสิบหกครับ
เจ็ดสิบหก
โอ้ยหักหนูน้องเขาออกเนี่ยหักหนูน้องเขา
เอาเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้าก็ได้
หักก่อนนะครับเด้อ
เบิ้งเบิ้งกระเสือก็ใส่
เบื้องหลังหันหลังหันหลัง
หันหลังหันหลังครับหันหลัง
เอาเอาดูนะครับผม พาหนุ่มป่าซาง
เฮ้ย
เอาพาหนุ่มป่าซาง
มาน้ำไหม
เอา
ไม่ใส่มาไหม
เจ็ดสิบห้าตัววะ
แล้วอยู่ขั้นเดียวกันเบิดเลยนะใส่เสื้อ
เจ็ดสิบห้า
เอาขออนุญาต stop ด้วยบ้านเนี่ยทีมงานพ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับคันนี้เอา เอามันโดนน้ำจนเปียกมอดยอดแล้ว
อันละตัวสองตัว
อ่า
มันหลายขยัก
โอ้ยสั่งไส้อะไรเนาะบัด เอา
มันรู้ว่ามันมั่วกันได้น่ะพ่วง อันนี้สิคัดนี่ของสร้างไส้ ผู้เดียวได้เลย
เออโอ้โหครับผมนี่ของช่างไส้บอสเออนี่ของช่างไส้นี่สามถุงครับผม นี่ของช่างใจสามถุง มานอนที่หกทุ่มนอนถาโมนี่
เดี๋ยวโชว์กันเนาะ
เอาของช่างไส้ก่อนครับช่างชัยก่อนเด้อ นี่แหละของช่างไส้ก่อนเด้อ
นอนตั้งห้าทุ่มหมดเนาะ
พอมันใหญ่มาจัดการหน่อยนะพอมันใหญ่
โอ้ยมาซอยแนวลูก
พอมันใหญ่มาจัดการแบ่งหัวแบ่งไหนนะ
บ่แม่นย่านตัวออกมามันคลอดลูกก็ว่าน้ำมันได้หลาย
มันพ่วงลงมาน้ำสิ
มันคลอดลูกออกมาด้วย
สั่งไส้มานอนถาหมูที่หกทุ่มหมดเลยว่าปวดแขนไงวะพอมันใหญ่ครับจัดการตัวใหญ่เห็นไหมครับนับเห็นไหม
เอาลีเห็นแล้ว
มีหนูยักษ์อยู่บ่
มีอยู่ครับมีอยู่ครับอ้าว นั่นหนึ่งตัวของสร้างไส้ด้วยครับเนี่ยเอา
เดี๋ยวเฮ็ดให้มัน
เฮ็ดให้มันใหญ่กว่าเขา เอา
เออมันยัง
นี่ละของสร้างไส้โอ้ย
ใส่ลุ้นๆเนี่ย
หันมาเห็นนะบ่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 โอ้ย
ทำดีนะ
สร้างไส้บ่นั่นสร้างไส้เด้อ
นี่บอกว่าหนูยักษ์เนี่ยหนูยักษ์หนูยักษ์หนูยักษ์
เอาเอาหางมาบ่ได้พอมันใหญ่หาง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 
พร้อมเขียนลำเปล่าด้วย
เบิ่งนิ้วก้อยครับ
พี่เอกเอาแต่ช่างมาหน่อยพี่เอก เดี๋ยวผมจับมันได้พอมันใหญ่
ตั้งไส้
โอ้ยตัวนี้น่าจะประมาณเจ็ดขีด
ประมาณครับเจ็ดแปดขีด
ประมาณแปดขีดบ่ สอง สามสร้างไส้เลย พวกเนี่ยสร้างไส้ได้ครับสี่เห็นบ่
พันโตครับผม พันโต
หาเป็นว่าครับหนูสร้างไส้มาแล้วสร้างไส้หาตัว
นี่แม่นบ่ครับ
ผมเอาตาสั่งมาหน่อยนะครับ เออเอาวางเลยครับวางเลยวางเลยวางเลย
เดี๋ยวเอาเบิดกันไหม
เอาหมดก่อนเดี๋ยวสั่งไส้สั่งตัวเดียวนั่นแหละเบิ้งนะครับหนูเบิ้งแน่ครับพูดน่ะเบิ้งแน่
ใส่ดี
สั่งไส้ยิ่งอ่ะ
ตัวละโล
ตัวอะไรพอไปยังตัวอะไรนะครับ
เบิ่งนะครับ
เบิ้งนะครับลูกมันครับ
อันนี้เก้าขีดอันนี้ผมยิงได้ทีหลัง
โอ้
คนแดง
เบิ้งพูดน่ะอ้ายมันน่ะบักอ้ายไงอ่ะ
เกือบโลแล้วตัวนั้น
อ้ายไงอ้ายไง
ไอ้มันน่ะ
เป็นหยังคือยังยิ่งครับ ยิ่งเอื้อนเมียก็พร้อมมากที่ครับนั่นน่ะ นั่นแหละมันหลักการ
ยิงตัวนี้มันจะได้ตัวนี้
ครับแมนเขาเรียกว่าหลักการเด้อ อย่าแต่ว่าโอ้ยสั่งไส้เป็นบ้ามันยิ่งหนูหน่อย มันหลักการครับ เออเนี่ยหลักการ
ไอ้เอาทองใส่ถุงเนี่ยไอ้
อันนี้ตัวไหนผมยิงในซันมาเอาตีนเหยียบไปครับ
โอ้
พันกบสั้นมาตีนไว้ให้มันห้องมา เหยียบหางไว้มันท่านกบว่าเหยียบหางไว้ให้มันห้องมันว่า
มาทันใช่ไหม
มันเป็นเทคนิคคือกัน
เป็นได้เป็นได้
นี่บอกตั้งใจเบอร์แล้วบ่
ครับเมื่อแล้วนับเห็นไหมพอปุญญา
ครับจะนับ
โอ้ยไปขับรถซื้อเนาะ
กี่ตัวกี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
โอเคครับ
โอ้มาถามมาถาม
นี่คือโซเฟอร์นะครับนี่คือโซเฟอร์พอปุญญาเอาตัวนั้นสั่งไงเนี่ย
ครับเอาตัวนี้เนาะ
ครับตัวใหญ่ก็มูนี่แหละบักอื้อ นี่แหละโซ่
โอ้
ไปแล้วตอนมันไปแล้วสั่งเลย
คมไป
ว้ายกิโลเด้อ กิโลเด้อ
อีนี่มันแห้งไงเนี่ย
มันยาวล่ะมันยาวมันยาวมันยาว มันยาว
เอาไปชุบน้ำให้หน่อย
เห็นบ่สั่งใส่เนี่ยบักไปเอกได้บัดเอา เอา
ตัวใหญ่
เอา
เออ
อันนี้ของผู้ใดมาครับอันนี้พ่อผู้ใหญ่ป่ะนี่
เอานี่
อันนี้ของพ่อผู้ใหญ่ป่ะนี่ อันนี้ของพ่อผู้ใหญ่นะครับเด้อเอาเบิ้งได้ครับนี่พ่อผู้ใหญ่เนี่ย เอาอัน พ่อผู้ใหญ่ครับ
ครับ
ผู้ซอยกับมาสองคนพ่อผู้ใหญ่กับมาถ้าโจรปล้นบ้านล่ะครับ เอาครับผมจัดการของพ่อผู้ใหญ่ก่อนบ้านนี่ปะโถ
มัดขังมันเนี่ย
คือเกทับสร้างไส้กันเถอะเนาะ
ตัวละสองตัว
ตัวละสองตัว
ก็มาเลี้ยงกันดิ
เอา เอามาเรียนสักวันจังนับที่หลังกันเลยครับเอาเรียนสักวันนะ
ครับ
เอาพันเพิ่ม นับครับผมนับของพ่อผู้ใหญ่ครับ นับของพ่อผู้ใหญ่เลยเอานับเลยพ่อผู้ใหญ่ได้เท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบครับ
ยี่สิบตัวสุดยอดครับ คันบ่เก่งบ่ได้เปลี่ยนผู้ใหญ่บ้าน
คู่กันเลยมั้ย
ผู้ช่วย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 เก็บทั้งลูกทั้งหลานเลยครับผู้ช่วยเอา ผู้ช่วยจัดไปสิบห้าตัวครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เบิ้งครับเบิ้งเนี่ยลาไล่ไล่ไล่นับดูนับดูทั้งหมดเลยผ่านเพิ่ม
สิบ่สู้คนดอกเขา
นับทั้งหมดเลยครับคันนี้เอา ผ่านเพิ่มนับเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
ชายเอาตังค์ไปเติมไหมลูก
เอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ
มันโม่มันเข้าไม่ได้
สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าครับผม ทีมงานผู้ใหญ่บ้านได้ห้าสิบห้าตัวมีแต่บักเอฟเลย นี่แหละครับผม มา featuring กันมีพานกบพิจิตรมีพานเพิ่ม มีพานหนุ่มป่าซางมีพานเต่าต้วมเตี้ยมมีพ่อผู้ใหญ่บ้านและก็มีสางไส้ครับผมช่างชาย รวมทั้งหมดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบห้าป่ะ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้ากับโอ้ยแม่งเอ้ยกูไม่ได้ของเรียน
เป็นพยาบาลไหม เท่าไหร่ เจ็ดสิบห้าบวกเท่าไหร่
ห้าสิบห้า
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ
ห้าสิบห้าร้อย
ร้อยสามสิบตัวเนาะเอา
สิบโอ้ยแม่น
เอ้ยร้อยสามสิบตัว